เฮ้ยเดี๋ยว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 ลอยขึ้นจริงด้วยอุ้ยเดี๋ยวเราข้ามแมงมุมแล้วเราได้อะไรเนี่ยปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาในไม้ฟาดไปหนึ่งทีโอ้โหเอาละครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมมีหัวใจสุดเทพเพิ่มเข้ามาในเกม Minecraft โอเคครับเพื่อนๆสังเกตที่หัวใจของเรานะครับตอนนี้เนี่ยหัวใจเรามีแค่สี่ก้อนเท่านั้นนะครับเหมือนเราจะต้องรวบรวมหัวใจให้ครบซึ่งในมือเรามีสมุดด้วยเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูครับนี่อันนี้คือหัวใจ Infinity Heart นะครับเราต้องเก็บให้ครบเลยสำหรับหัวใจแรกโอเคเราต้องการดินกับเมล็ดนะครับง่ายมากมาครับหาเมล็ดก่อนเลยอุ้ยมาถึงก็ได้เลยครับเมล็ดโอเคแล้วก็ดินอีกสักสี่ก้อนนะครับผมโอเคก้อนสุดท้ายได้มาแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องการโต๊ะครับนะยังไงเราก็ต้องตัดไม้นะครับมาเจอต้นไม้พอดีตัดไม้สักหน่อยโอเคครับไม้สักห้าชิ้นแล้วกันนะครับผมมาครับเลยโต๊ะครับได้แล้วเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวนะเราเอาดินวางไว้รอบๆใช่ไหมครับแล้วก็เมล็ดวางไว้ตรงกลางได้แล้วได้ My Heart แล้วนะครับโอเคลองดูครับปลดล็อกหัวใจ My Heart มองขึ้นไปด้านบนแล้วก็ย่องเพื่อที่จะลอยขึ้นทำได้จริงเหรอมองขึ้นไปด้านบนแล้วย่องเฮ้ยเดี๋ยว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 ลอยขึ้นจริงด้วยเดี๋ยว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 เราจะลงยังไงแล้วเนี่ยเราจะลงไงอ๋ออ๋อมันค่อยๆลงครับผมโอเคขอลองอีกสักทีนะมองขึ้นไปด้านบนแล้วกดย่องมองขึ้นไปด้านบนแล้วย่องอ๋อ เราบินขึ้นไปสูงมากโอเคอ๋อมันอย่างนี้ครับควบคุมทิศทางได้ด้วยครับแค่ต้องกดย่องค้างไว้นะขึ้นลงได้หมดเลยโอ้สุดยอดแล้วเราได้อะไรมาเนี่ยเราได้แร่ธานอสมาเหรอเนี่ยเราได้แร่ธานอสมาด้วยครับไม่รู้ทำอะไรได้นะครับเรามาเติมหัวใจกันต่อครับต่อไปเป็นหัวใจพลังโอเคครับเราไปหาหินกันก่อนไปบินนั่นไงครับข้างหน้าเจอหินแล้วโอเคเราจะบินขึ้นไปนะครับไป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 เจอหินแล้วโอเคครับมาครับ pickaxe สักอันหนึ่งแล้วก็หินสี่อันนะครับผมไป สี่โอเคครับแล้วเราก็ต้องการน้ำตาลอุ้ยนั่นไงเจอ sugar cane พอดีเลยไปต้องการน้ำตาลโอ้โหแล้วเราบินได้ด้วยนะครับเราสะดวกสบายมากโอ้ยเดี๋ยวจมน้ำจมน้ำไปครับมองขึ้นไปข้างบนบินไปหา sugar cane โอเคถึงแล้วอ่าตัดมาครับกลับไปที่โต๊ะครับผมกลับไปที่โต๊ะครับไป โอเคครับ sugar cane มาครับเป็นน้ำตาลนะครับผมได้แล้วเอา stone สี่อันแล้วก็ sugar cane วางไว้เรียบร้อยครับหัวใจแห่งพลังปึ๊บหัวใจพลังปลดล็อกเมื่อเราได้รับ damage จะทำให้เราได้พลังและความเร็วจริงหรือเปล่าอย่างนี้ต้องพิสูจน์ครับผมไปอุ้ยนั่นไงครับข้างหน้ามีไฟพอดีเลยเดี๋ยวเราลองโดนไฟเผาดีกว่าดูซิว่าเราจะวิ่งเร็วจริงหรือเปล่าไปครับอุ้ยวิ่งเร็วขึ้นจริงด้วย oh my god แล้วเราก็ตีแรงขึ้นด้วยนะครับโอเคลองมาฟันแกะดูทีเดียวตายเลยโอ้โหยังโหดโอเคอันนี้ buff หมดแล้วนะครับดูครับผมถ้า buff หมดแล้วเราต้องตีสองทีแต่เมื่อกี้ฟาดทีเดียวตายเลยโอเคลองโดนไฟทีนึงสิปึ๊บไปได้ buff แล้วไปวิ่งอย่างไวสวัสดีเจ้าหมูเฉาะทีเดียวเรียบร้อยโอเคเราต้องการอาหารอยู่พอดีเลยไปเจ้าวัวขออาหารหน่อยหัวใจต่อมาครับผมหัวใจแห่งความจริงโอ้อันนี้เราต้องการแร่ถ่านกับแร่เหล็กนะครับเราต้องไปหาเหมืองก่อนเลยครับอย่างแรกโอเคสวัสดีครับมีเหมืองไหมครับขอเหมืองหน่อยอุ้ยเหมือนเหมือนเราจะเจอถ่านแล้วนะโอเคนี่ไงครับถ่านเจอพอดีเลยโอเคครับมาขุดถ่านมาครับถ่านประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปหาเหล็กต่อเหมืองอยู่ไหนเอ่ยโอเคครับเราครับที่ขุดหินมาก่อนเลยโอเคได้ที่ขุดหินมาแล้วเราเจอเหล็กแล้วนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้โอเคครับขอเหล็กหน่อยนะครับมีกี่อันเนี่ยมีสองอันเองเหรอต้องหาอีกสองอันครับโอเคครับเราเจอเหล็กอีกแล้วโอเคคราวนี้หาได้ครบแล้วครับทีนี้ครับผมทำเตาเผาครับเราต้องเอาเหล็กมาเผานะครับโอเคใส่ถ่านเข้าไปใส่เหล็กเข้าไปโอเคครับได้มาครบแล้วสี่ก้อนครับผมเรามาลอง craft กันเลยดีกว่ามาครับถ่านไว้ตรงกลางเหล็กสี่ก้อนเรียบร้อยหัวใจแห่งความจริงเข้ามาปึ๊บหัวใจแห่งความจริงปลดล็อกแล้วเราจะได้รับ item แบบสุ่มทุกครั้งที่เราได้รับ damage นะครับโอเคครับเราเจอแมงมุมพอดีเลยเดี๋ยวขอทดสอบหน่อยกับแมงมุมครับไปแมงมุม ปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้อะไรเนี่ยเราได้ชุดเกราะ diamond มาตีอีกทีหนึ่งสิอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้อะไรเราได้ทองครับผมโอ้โหรวยเลยคราวนี้โอเคตีมาเรื่อยๆเลยโอ้โหได้ item อะไรเพียบเลยโอ้โห drop diamond อีกแล้วโอเคครับผมและนอกจากนั้นเรายังได้ buff จากหัวใจที่แล้วด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดครับมาอย่างนี้จัดมาเรื่อยๆเลยโอเคดูของในตัวผมนี่เต็มไปหมดแล้วโอเคจัดมาอีกจัดมาอีกครับจัดมาจัดมาโอเคของเราเต็มตัวแล้วนะครับไปเจ้าไร้ค่าแล้วเจ้าแมงมุมอุ้ยเดี๋ยวเราฆ่าแมงมุมแล้วเราได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับโอเคเราใส่ชุดเกราะที่เราได้มาก่อนชุดเกราะที่เราได้นะครับเราได้ชุดเกราะ diamond protection สามเลยอย่างดีโอเคได้หมวก netherite ด้วยโอ้โหแล้วเราก็ได้ยาเพียบเลยนะครับแต่ที่สำคัญเราได้พวก netherite enchant level ยี่สิบห้าโอ้โหโอเคไปครับกินยากินสักหน่อยแต่สิ่งที่เราได้มาเลยนี่ครับผมเราได้วิญญาณมาซึ่งวิญญาณเนี่ยมันสามารถนำไป craft หัวใจวิญญาณได้นั่นเองซึ่งวิญญาณได้จากการฆ่าสิ่งมีชีวิตนะครับโอ้เดี๋ยวครับเราเจอของที่ดีกว่าละโอเคครับชุดเกราะ netherite ไปตอนนี้เราต้องเก็บวิญญาณให้ครบสี่อันนะครับไอ้มีดาบทองพอดีเจ้าหมูขอฟาดหน่อยโอเคได้วิญญาณที่สองมาแล้วนะครับไปอีกสองตัวครับนี่ไงเจ้าแกะเรียบร้อยเรียบร้อยได้ครบมาแล้วแล้วมันต้องใช้ขวดเปล่าขวดหนึ่งด้วยนะครับโอเคไม่มีปัญหากินสักอันครับผมไปได้ขวดเปล่ามาแล้วแล้วก็เอาตัวค้ามาครับปึ๊บขวดเปล่ามาแล้วก็วิญญาณทั้งสี่อันได้อะไรมาเอ่ยหัวใจวิญญาณโอเคปลดล็อกครับผมเมื่อเราตีสิ่งมีชีวิตเราจะได้ buff นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองกับน้องไก่เลยกันไปครับได้อะไรเอ่ยนี่เราได้ buff หายหิวนั่นเองนะครับเราไม่ต้องกินอาหารเลยโอ้โหอย่างนี้ก็สามารถวิ่งได้ไม่จำกัดเลยครับอย่างดีเดี๋ยวขอลองกับวัวข้างหน้าดูไปวัวข้างหน้าขอลองหน่อยโอเคครับเหมือนจะได้ buff แก้หิวแบบถาวรอันต่อไปนี่หัวใจอะไรเนี่ยนี่มันหัวใจอวกาศซึ่งเราต้องการลูกตา Enderman นะครับเราต้องไปตามหา Enderman แต่ว่าทองเรามีอยู่แล้วนะครับนี่ได้มาจากการที่โดนไอ้เจ้าแมงมุมตีเมื่อกี้ตัวเดียวเลยโอเคเราบินไปตามล่าหา Enderman ดีกว่าไปครับหา Enderman โอเคครับผมอุ้ยนั่นไงเจอแล้ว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 ขอหน่อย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  Enderman ขอฆ่าหน่อยตีตีอุ้ยเดี๋ยวมันสู้มันสู้มันสู้อุ้ย Enderman ตีเราได้แครอทมาด้วยเราได้ night vision ด้วยนะครับโอ้โหแต่ว่า Enderman ตัวนี้ไม่ drop ลูกกระตานะครับผมต้องไปหาอีกตัวหนึ่งโอเคครับเราเจอแล้วเจอแล้วเราเจอแล้วอ้าวมาตีเราเหรออุ้ยเราได้ buff เต็มเลยโดน Enderman ตีครับผมได้ buff เต็มเลยโอเคตีมาเยอะๆเลยเพื่อนเราจะให้ Enderman ตีเราเยอะๆด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ของดีๆนั่นเองนะมาดูของที่พื้นนี่เต็มไปหมดเลยครับของโอเคตีมาเยอะตีมาเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยฆ่าทิ้งก็ได้นะครับผมเอาเดี๋ยว Enderman warp หนีไปแล้วมันล้มเลิกที่จะตีเราแล้วนะครับโอเคเดี๋ยว Enderman ไปไหนเนี่ยนั่นไงจะ warp ไปอยู่นั่นมัน warp ไปอยู่นี่เองนะครับผมไปฟาดฟาดมาตีเรียบร้อยโอเคครับเราได้ลูกกระตา Ender มาแล้วนะครับโอเคแต่ก่อนอื่นเนี่ยโอ้โหของตรงนี้เต็มเลยมาครับเรามาเลือกอะไรที่มันจำเป็นดีกว่าเตียงจำเป็นครับผมเดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ย bundle ศูนย์ทับหกสิบสี่คืออะไรโอเคครับลองใช้ดูอ๋อนี่ไงมันเก็บของได้ครับ bundle โอเคอย่างนี้แล้วก็เก็บของที่มันไม่จำเป็นใส่ไว้ครับโอเคนี่ไงนี่ไงเก็บได้หมดเลยอู้มีของใหม่ด้วยเหรอเนี่ยเก็บได้หกสิบสี่ชิ้นเลยครับผมว้าวสุดยอดโอเคใส่รองเท้าก่อนนี่เราจะมีชุดเกราะ netherite เต็มเซตแล้วนะครับอะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้โอเคครับ ที เอ็น ที ได้ ที เอ็น ที มาครับจำเป็นแล้วก็ได้ที่ขุดทองอุ้ยมีผง Blaze ด้วยโอเคนี่มีผง Blaze ด้วยนี่จำเป็นครับมาครับเรามา craft กันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอาทองมาครับแล้วก็ลูกกระต่าย Ender ใส่เข้าไปได้แล้วหัวใจอวกาศมาปุ๊บได้หัวใจอวกาศแล้วนะครับเขาบอกว่ากดย่องและคลิกขวาเพื่อที่จะ warp นะครับผมไปลองดูปุ๊บอุ้ย warp ได้จริงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดยอดครับ warp ขึ้นไปด้านบนได้หรือเปล่า ปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาในไม้ครับอุ้ยอย่างนี้เดินทางสบายเลยครับ warp โอ้โห warp ได้ไกลมากดูครับถ้าเรา warp ไปต้นไม้ต้นนู้นที่มันไกลสุดๆได้หรือเปล่าลองดูครับลองดูไปโอ้โหไม่ถึงไม่ถึงโอเคน่าจะสุดระยะเอาเลยครับหัวใจต่อไปนั่นก็คือหัวใจแห่งเวลานั่นเองซึ่งเราต้องใช้นาฬิกากับ redstone ในการ craft โอเคผมไปตามหา redstone กันเลยดีกว่าโอเคครับผมเราเจอ redstone ละเราจะทำการขุดมันมานะครับเจออีกที่หนึ่งแล้วครับผมโอเคไปครับเจอ redstone แล้วเก็บมาให้หมดครับโอเคได้มาถึงสิบห้าอันเลยนะครับผมโอ้ได้มาเยอะมากเราใช้ที่ขุดอันนี้เดี๋ยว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 ซอมบี้มาทำไมมาทำไมเรียบร้อยโอเคครับผมเหมือนตอนนี้เราขาดกางเกงนะครับแล้วก็ผมอยากได้ดาบดีๆสักอันผมเลยให้ skeleton ตัวนี้ตีแล้วให้ของผมมาโอเคตีมาเร็วเราต้องการของอุ้ยเหมือนเราได้บล็อกเพชรด้วยนะครับโอเคเราเก็บบล็อกเพชรมา craft เองดีกว่าอุ้ยดีไงได้กางเกงแล้วโอเคครับผมได้กางเกงมาแล้วเรียบร้อยเซต netherite ทั้งเซตนะครับโอเคตายเพื่อนตายไปซะนั่นแหละครับผมโอเคครับอย่างแรกเราต้องมีนาฬิกาก่อนเลยครับผมโอเคเอา redstone มาวางครับได้นาฬิกามาแล้วแล้วเราก็เอานาฬิกามาครับเป็นหัวใจนะครับไปครับต่อครับเอานาฬิกาใส่เข้าไปเรียบร้อยหัวใจแห่งเวลาปุ๊บหัวใจแห่งเวลาได้ปลดล็อกแล้วให้เราคลิกขวาที่สิ่งมีชีวิตเพื่อที่จะส่งไปในมิติแห่งความมืดจริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปลองแล้วครับอุ้ยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้ธนู infinity มาด้วยนะครับผม enchantment level ยี่สิบว้าวแล้วก็ไม่มีวันพังอีกต่างหากอู้เราได้ธนูขั้นเทพมาด้วยนั่นไงครับเราเจอไก่แล้วเราจะขอทดลองหน่อยไป teleport ฟึบนี่มาครับเดี๋ยวเราจะลองคลิกขวาที่ไก่ดูนะครับผมไปอุ้ยเดี๋ยวไก่หายไปไหนเนี่ยอุ้ยไก่หายไปเลยเดี๋ยวลองอีกตัวสิสวัสดีอุ้ยหายไปเลยเดี๋ยวก่อนมันหายไปไหนครับเนี่ยโอเควัวสองตัวไปอุ้ยหายวับไปกับตาเลยนะครับเก็บวัวตัวหนึ่งอุ้ยหายไปแล้วโอเคครับตอนนี้หัวใจเราก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรายังสามารถ craft ดาบธานอสได้ด้วยซึ่งดาบธานอสต้องใช้แร่ธานอสในการ craft นะครับนี่เรามีแร่ธานอสไว้อยู่ตั้งแต่แรกเลยโอเคครับผมมาลองดาบธานอสกันเอาแร่มาใส่ครับเรียบร้อยดาบธานอสมาแล้วอู้ดาบนี้พอเราถือปุ๊บเดินเร็วทันทีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองทดสอบดูครับว่าจะตีกับแกะแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอ้โหทีเดียวตายเลยซึ่งเอฟเฟกต์ของดาบธานอสนะครับอู้ knockback สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกระเด็นไกลมากแล้วก็มี damage ถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้ววิ่งเร็วอีกต่างหากโอเคเราได้เวลาปราบ Ender Dragon แล้วตอนนี้เราพร้อมมากๆไปครับไปปราบ Ender Dragon กันดีกว่าโอเคครับผมก่อนที่เราจะไปฆ่า Ender Dragon ผมจะทดสอบว่าดาบ Infinity กับธนูจะสามารถฆ่า Wither ได้หรือเปล่านะครับไปเอาธนูยิงก่อนเลยครับปุ้งอุ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ Wither หายเป็นท่อเลยครับไปต่อมาผมเราจะลองด้วยดาบ Infinity ฟาดไปหนึ่งทีโอ้โหเลือดหายไปเยอะมากครับโอ้ดาบนี้มันแรงจริงๆฟาดไปอีกทีเรียบร้อยตายสลายไปในทันทีไปครับเราไปที่ The End ไปฆ่า Ender Dragon เลยดีกว่าจะได้รู้ว่าพลังธานอสกับ Ender Dragon ใครจะแข็งแกร่งกว่ากันครับไปโอเคครับผมตอนนี้เรามาถึง The End เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบินขึ้นไปบินขึ้นไปลองส่ง Enderman ไปที่มิติอื่นสิปุ๊บหายไปเลยครับโอเคมาครับเราบินขึ้นมาครับผมก็ฟาดไอ้นี่อย่างง่ายดายนะแล้วก็บินขึ้นมาตรงนี้ครับทำลายนี่ก่อนเลยทำลายนี่ก่อนเลยโอเคอู้ Ender Dragon อย่าทำลายอีกหนึ่งเราต้องทำลายตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับโอเคทำลายอีกหนึ่งโอเคเราลองใช้การ warp ไปบ้าง warp ไปอุ้ยทำลายอีกหนึ่งครับผมไป รัวๆฮูโอเคขุดลงมาตรงนี้ทำลายไปเหลือกี่อันเอ่ยนั่นไงข้างบนครับบินไปบินไปบินไปปึ้มไปสิเรียบร้อยโอเคเราอยากลองธนูธานอสครับผมขอลองก่อนแล้วกันเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆพอดีครับไปธนูธานอสเรียบร้อยหูดูครับรถเป็นข้อเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับนี่แรงจัดระดับธานอสล่ะลองกับดาบธานอสดูครับขอลองหน่อยฟาดฟาดฟาดนี่แรงเหมือนกันแรงใช้ได้แต่ว่ามันก็ยังฮิวเรื่อยๆอยู่ดีครับเราต้องมาตีพวกนี้หมดก่อนไปอีกหนึ่งโอเคไปบินขึ้นไปด้านบนครับไปอีกหนึ่งเรานี่มันแข็งแกร่งเหมือนกับธานอสจริงๆไม่มีใครหยุดยั้งเราได้ไปอีกหนึ่งหมดหรือยังเอ่ยเหมือนจะหมดแล้วนะแล้วก็ Ender Dragon บินลงมาด้านล่างแล้วนะครับส่งไปมิติอื่นไปหมดไปมิติอื่นโอเคไอตัวนี้เหรอตัวนี้จะหาเรื่องใช่ไหมไปมิติอื่นโอเคครับผมไปตีตีหูแป๊บเดียว Ender Dragon จะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินไปไหนเจ้า Ender Dragon แกจะบินไปไหนพลังธนูธานอสปักไปอีกดอกโอ้ยไม่โดนครับขออีกดอกขออีกดอกนิดเดียวจะตายแล้ว Ender Dragon ไปอุ้ยวันนี้มันหลบเก่งเหมือนกันนะเนี่ยหลบเก่งกันนะเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแกบินมาใกล้อย่างนี้ก็เสร็จสิครับดาบ infinity เรียบร้อยทีเดียวหงายครับผมเรียบร้อยโอ้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ